ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเจอนะครับ ว่าพระเลี่ยน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตามกฎหมายแล้วนะครับ จะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยพระเลี่ยมนะครับเนี่ยผมผมได้มาจาก อ่าวงการพระเนี่ย แล้วก็เขาเลี่ยมมาเขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามกฎหมายแล้วเขาเขาเขาไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ทองแค่ ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่หลวงพ่อผมได้มานะผมพระมาจากในกลุ่มเล่นพระกันเนี่ย แต่หลงกลไปนะ ทองขายได้ประมาณ สองพัน สามพัน นะครับ ไม่เกิน สี่พัน นะครับ ทองเนี่ยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่จริงๆแล้วคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง แปดสิบ นะครับ นี่ผมเอาไปขายแล้ว แต่ขายแล้วองค์แล้วแต่นี่ผมได้มาเพราะทองคำเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ พระทองคำเนี่ยทองคำแท้นะ เรือพันล้านเนี่ยนี่ได้ขายทองคำแท้ แต่ไม่ถึงแสนนะ นี่แต่แต่บางทีก็แล้วแต่บางคนชอบนะนั่งอยู่นานก็เป็นแสนนะครับ เอาพูดถึงกรอบพระก่อนนะ ถ้ากรอบพระมีแบบกันนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คืออย่างต่ำคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ อันนี้ผมเคยคืนกันไปหลายคนแล้วทองสนามไม่ได้ทองสนามนะ ราคาไม่ถึงหรอกครับ เนี่ยพระองค์เนี่ยครับทองคำประมาณไม่ถึง สี่พัน นะ เนี่ย เนื้อเงินเนี่ยเรื่องบทนี่ของพ่อรวยเนี่ยเนี่ยนะ จะไต่ความจริงให้ฟังก่อนนะพวกเราอย่างโง่กันนักหนานะครับไอ้เรื่องเช่าพระซื้อพระ นะ เดี๋ยวผมจะ ให้ฟังนะครับ เลยเลยเวลาแล้ว ไม่ได้ว่าใครนะ ต้องรักกันนะครับเซียนพระอย่าไปขายหลอกชาวบ้านเขาเขาไม่รู้นะ เราไปเซียนพระต้องบริสุทธิ์ใจนะทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ได้กำไรเยอะนะครับ แล้วคนตอมใจมีนะครับ เราก็ฆ่าตัวตายนะเซียนพระทุกคนอย่าหลอกขายนะครับ